ในทางศาสนาจิตกับความคิดต่างกันยังไงจิตเป็นผู้รู้แจ้งในอารมณ์ความคิดเป็นการปรุงแต่ง พวกรายวันเหรอครับไม่ใช่รายวันเพื่อนกูนี่แหละ เมื่อก่อนกูติดหนี้กูติดหนี้นอกระบบเนี่ยไม่ใช่หนี้รายวันนะ กูไม่เคยติดหนี้รายวันเลยแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิต ที่กูติดเนี่ยกูติดเพราะกูเห็นโทษกูเลยไม่กล้ากู้เลยเงินรายวันกูกลัวมาก กูยืมจากเพื่อนยืมจากคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยแต่ไม่ต้องเสียดอกอะไร มันโทรมากูก็ไม่รับสาย กูเห็นมันไกลๆกูก็วิ่งหนี ไม่อยากเจอเดี๋ยวมันทวงตังค์ กว่ากูจะเคลียร์ได้หมดนะมึงโอ้โห ที่กูบอกว่ากูกินไข่ต้มเนี่ยกูเคลียร์เงินก้อนเนี้ยเงินที่กูไปติดเขาเต็มไปหมดเนี่ย แต่ไม่เสียดอกดีอย่างที่กูไม่เอาเงินเสียดอกเลยกูหยิบยืมเอาแล้วตอนหลังมากูได้กูหาเงินได้กูเก็บเงินได้กูก็ค่อยๆจ่ายไปจ่ายไปจ่ายไปจนหนี้หมด ให้ดอกเบี้ยเพื่อนที่ยืมมันไม่ได้ให้จ้ะเพื่อนกูเขามีน้ำใจเขาไม่ได้งกแบบมึง ตอนมันให้กูยืมมันช่วยกูเวลากูคืนมันก็ไม่ได้เอาดอกเบี้ยใครก็จะแรงน้ำใจแบบมึงล่ะ มีเพื่อนแบบมึงอะนะ กูไม่มีดีกว่า เสียดายว่ะ ดีแล้วที่กูไม่เจอเป็นเพื่อนอะนะที่มานั่งเก็บดอกเงี้ย กูเลือกที่จะยืมเงินเพื่อนเพราะกูจะได้ไม่ต้องเสียดอกแต่มาเจอเพื่อนดอกแบบนี้กูไม่เอาดีกว่า สวัสดีจ้าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะเริ่มสัญญาณไม่ค่อยดีนะ เพราะว่ามันจะเริ่มเข้าสู่จุดอับสัญญาณ ทุกคนอย่าลืมอุดหนุนสินค้าในตะกร้าฉันนะจ๊ะ เคยเห็นพิธีกรรมล้างป่าช้าไหมก็เคย คนข้างบ้านให้ไปตี งูเราไม่ไปทำถูกแล้วใช่ไหมใช่ถูกแล้วอย่าไปตีมัน ไปอินเดียไหมครับอาจารย์ไปทำหาอะไร ลำบากลำบนจะตายหาให้กูไปอินเดีย สภาพการขี้การเยี่ยวยังลำบากอยู่เลยสันดาน จะเอาดวงไปฝากอินเดีย ขี้ก็ยากเยี่ยวก็ลำบากแดกก็มีปัญหาท้องเสีย แต่มึงเอาดวงไปฝากไว้ประเทศแบบนั้นนะกูงง ฝากประเทศที่มันดีกว่านี้ไม่ได้หรือไงวะ กูไม่เข้าใจ
อินเดียนี่ประเทศฝุ่นแบบฝุ่นอย่างเยอะเลยครับ ออกสมมติออกนอกบ้านไปแบบสัก2 ชั่วโมงกลับเข้ามานี่สลัดนี่ฝุ่นฟุ้งเลยนะ
โอ้โหสภาพถูรูถูกลางมาก
ทราบเลยวะ
นี่เหมือนแบบ
ฝุ่นแบบ ฝุ่นเยอะจริงครับ
เหมือนหมาเผชิญแบบศึกสงครามมาแล้วจะวิ่งเข้าบ้านสะบัดขนน่ะ แล้วฝุ่นแบบกระจุยอ่ะ
บัดขน ไม่อยากไปแล้วอาจารย์
กูงงมากมันเป็นความเชื่อมันไม่ใช่ความเชื่อเป็นความปัญญาอ่อนจ้า
ไฟ
อย่าพูดว่าความเชื่อปัญญาอ่อน มึงต้องใช้คำว่าความปัญญาอ่อนไม่ใช่ความเชื่อ เลิกใช้สักทีมันเป็นความเชื่อค่ะ เชื่อในสิ่งที่มันควรจะเชื่อหน่อยเชื่อในสิ่งที่มันเป็นเหตุเป็นผลหน่อยอิสันดานเชื่อในสิ่งที่ไม่เป็นเหตุเป็นผลเขาเรียกว่าปัญญาอ่อน ถ้ามึงเชื่อในสิ่งที่มันมีเหตุมีผลหน่อยกูจะไม่ได้ว่าหาเลยอย่ามาพูดว่าความเชื่อ กูก็มีความเชื่อแต่ความเชื่อปัญญาอ่อนแบบนี้กูไม่มี คนทุกคนมันมีความเชื่อได้หมดแหละแต่มันต้องดูว่ามึงเชื่อในพื้นฐานของคำว่าหลักเกณฑ์และเหตุผลหรือเปล่าไม่ใช่สักแต่ว่าเชื่อไปเรื่อยงมงาย โคตรปัญญาอ่อน อย่าพิมพ์ซ้ำ ถ้าพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ถือกำเนิดยังจะใช้ชื่อศาสนาพุทธเหมือนปัจจุบันไหมครับอาจารย์ ก็ใช่ก็พุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไงจะมีคำอื่นได้ยังไงล่ะ ไปอินเดียแล้วดวงจะเปิด โอ้ย กูละเหนื่อย เปิดไปไหนอะ เปิด member เหรอ เปิดอะไร มึงจะเปิดอะไรก่อน
เปิด member ว่ะ
Member อินเดียนี่ไม่น่าเปิดนะ
มึงเปิดอะไรก่อนเปิดดวง
แหลมก็มารวยปะ ไปก็4 ปีเนี่ยถามแหลมมาเลย
กูถามจริงว่าถ้าไปทำพิธีที่ประเทศอินเดียทำไมคนประเทศอินเดียไม่รวยวะ กูเห็นรวยกระจุกอยู่ชนชั้นเดียวอะนะชนชั้นกษัตริย์กับพราหมณ์อะนะ รวยอยู่ตระกูลเดียวรวยอยู่เมืองเดียวที่เหลือจนหมดจนชิบหายหมด ไหนตอบกูดิว่าไปทำพิธีล้างซวยล้างดวงเปิดดวงเปิดดวงแล้วชีวิตจะดีขึ้นกันอะ ประเทศที่เทพเจ้าเยอะที่สุดในโลกแต่จนที่สุดในโลกมึงว่าเข้ากันได้ไหมนะ โคตรไม่มีหาอะไรสอดรับเลยขัดแย้งกันทุกเรื่อง เป็นประเทศที่อ้อนวอนร้องขอรอผลโดยบันดาลแต่กลับบันดาลคนในประเทศตัวเองไม่ได้แต่คนในประเทศไทยเสือกสารแหนไปเชื่อว่าเทพเทวาเหล่านั้นจะสามารถบันดาลให้ชีวิตมึงเจริญได้ ไปเรื่อยเลย เพ้อเจ้อสุดๆไม่ได้มีเหตุไม่ได้มีผลไม่ได้มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่ได้มีที่มาที่ไปอันสอดรับเลยแถมขัดแย้งกันเป็นโดยประการอื่นทั้งหมด กูไม่เห็นจะหาเหตุความเจริญได้เลยจากการไปไหว้เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาความเจริญมาตอนไหน
ขอมาตั้ง 2,500 กว่าปีเนี่ย
กูเห็นขอกันมา 2,500 กว่าปีแล้วกูไม่เห็นจะมีหาดีขึ้น
จริงๆก่อนพระพุทธเจ้าด้วยนะครับอาจารย์
ใช่บูชากันมาก่อนพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกนี้ด้วยซ้ำทำไมมนุษย์ยังมีความเสื่อมอยู่เต็มไปหมดล่ะก็เพราะมันไม่จริงไงมันเป็นความเชื่อผิด กูละงงมากเลยอ่ะ เชื่ออะไรกันมาตั้งยาวนานได้มากขนาดนั้นแต่ไม่มีหาอะไรเปลี่ยนแปลงจนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกจนสอนจนคนเขาพ้นทุกข์ไปไหนตอนไหนแล้วพวกมึงยังมานั่งทุกข์กันอยู่เลยเนี่ย ไม่ยอมปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้า
อันนี้โรตีอย่างนี้เลย
กูงง
บางโขงด้วย
ยังไปนอนไปนั่งอาบน้ำในแม่น้ำคงคาและเชื่อแม่น้ำคงคาเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งที่โคตรสกปรก ติดเชื้อ ก็อันดับหนึ่งของโลกกูจะบอกให้ตอนโควิดเชื้ออินเดียน่ะแรงสุดมึงดูนะ หนักสุดก็อินเดียน่ะ มันติดเชื้อกันง่ายขนาดนั้นเพราะมันไม่ดูแลตัวเองอะนะระบบสาธารณสุขก็แย่สุดๆในโลก แต่มึงเอากลับเอาดวงไปฝากกับประเทศอย่างนั้นเนี่ยนะ โอ้ยตาย กูไม่เข้าใจ ตายยังเอาไปลอยอยู่ริมน้ำอยู่เลยทั้งที่น้ำเป็นแหล่งรวมเชื้อโรค น้ำเป็นแหล่งสาธารณะกลับเอาไปรวมกันตรงน้ำให้ไปเกิดเชื้อโรคติดเชื้อกันอะไรกันแล้วก็ไปศักดิ์สิทธิ์กับเขาคนไทยนี่กูว่าเพ้อเจ้อที่สุดเลยลงไปนมเอาตัวไปแช่ในแม่น้ำคงคาไม่ได้มีความสะอาดหาอะไรเลย เชื่ออะไรกับสิ่งที่ไม่ควรเชื่อ โคตรเพ้อเจ้อไปเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์กลับมาอย่างเงี้ย ศักดิ์สิทธิ์หาอะไรอ่ะน้ำคลองแสนแสบที่สะอาดกว่ากูว่า ถ้าอาบน้ำคงคาแล้วมันทำให้คนล้างบาปล้างซวยกันได้ คนทั่วโลกมันก็ไปจู้อยู่ตรงนั้นน่ะไปจุ่มอยู่ตรงนั้นน่ะ ทำเลวทำชั่วแค่ไหนก็ได้ หมอดูคนที่ต่อจากเจนคือคนที่อจรอ อจรอดูอ๋ออาจารย์รอดูโอ้ย มึงก็ย่อซะกูอ่านไม่ถูกเลยอจรอจรอโอ้ กูก็เอาเป็นอจรอ
อาจารย์รอดู
โอ้ย
โอ้ยแต่ละคน
มึงก็พิมพ์ติดกันซะเป็นเทือกเดียวกันเลย มือมึงเป็นผังผืดเหรอติดกันไปเทือกขนาดเนี้ยไม่คิดจะแบ่งจะแยกกันบ้างเลยหรือไง
แค่อินเดียก็เครียด
น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจากสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานในตะกร้านะจ๊ะ กดซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า
ไปสลับกัน
หมูทอดเค็มนัวเค็มมากไหมเค็มไม่มากจ้าเค็มนัวจ้า เป็นโรคไตเป็นโรคไตกินน้อยๆจะไม่ต้องกินเยอะ คิดยังไงกับฝากดวงไปอินเดียครับกูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้ โอ้ยไปฟังย้อนหลังอะโดนเข้ามาคนหนึ่งก็ถามทีเข้ามาคนหนึ่งก็ถามทีมึงที่กูตอบอยู่เรื่องเดียวหรือไง พูดไปรู้กี่รอบแต่กี่รอบแล้ว ถามอยู่เรื่องเดียวนะไม่มีเรื่องอื่นถามก็หรือไง